มีแฟงขาสั่นแล้ว
ค่อยๆเดินมาฮะ
อันตรายว่ะ
มีแฟงขาสั่นแล้วบอกดูด้วยมีแฟงขาสั่น
ไม่ได้ขาสั้นไม้สั้น
อ๋อ
พาน อ๋อสมิงพรานเนี่ยใช่สาหัสเลยอะ
สาหัสนะทุกคน สาหัสเลยคือร้อยควรบางคนตาบอดกลับอะ
ใช่
รอกูด้วย
ไม่ได้อะถ้าเรามาเนี่ยอาจจะหนึ่งสบายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
มันสั่นดิ
เฮ้ยคอคอคอมันอยู่คอ
อ้าว
คอมีเชือกอยู่
มันโดนนะท่านมาตอนไหนวะ
นั่นนี่
คุณ
เราขึ้นมาเราก็ไม่เจอนะ
ขับผ่านก่อนดีวะ
ท่านฤาษีมาตอนไหน ท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีพี่พี่ FC ลุงป้านาอาทุกทุกท่านกันเลยนะครับผม อยู่กับผมนะฮะ ช่องมีแฝดพาไปเรื่อยผมแฝดใหญ่ครับผม
ครับผมแฟนเล็กนะครับ
ครับทุกคนผมก็พามิสเตอร์แฟรงค์มาผมครับผม
ก็สวัสดีครับทุกคนครับจากช่องเมเตอร์แฟงนะครับทุกคน
ครับผมแล้วก็มี
สวัสดีครับน้องดามท้าพิสูจน์นะครับทุกคน
แล้วอีกคนหนึงครับผม
สวัสดีครับ วัดผาหลอนครับผม
โอเค ซึ่งวันนี้เราทั้งห้าคนห้าคน ซึ่งผมอะมีเกริ่นๆไปแล้วเรื่องที่ผมจับสมิงที่อ่าที่ห้างของตั้มได้ทุกคนนะระวังตกระวังตก แล้วก็ไปให้ท่านฤาษีทำการเอาของออกแต่ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยสำเร็จหรือยังหรือว่าไปถึงไหนแล้ว เมื่อวานผมมาดูหนึ่งรอบ มันขอชีวิตแบบว่าขอให้มันปล่อยตัวมันไปอะทุกคน
อืม
มันมันเจ็บปวดทุกคนนะ แต่ผมก็บอกว่าให้มันรู้สึกเจ็บมั่งเพราะว่ามันทำคนอื่นมาเยอะแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนมาเยอะแล้วก็ให้คนอื่นเจ็บตัวมาเยอะ ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยคือบทเรียนมันแล้วก็ให้มันจำอีกนานๆเลยทุกคน แล้วก็ผมก็เลยพามิสเตอร์แฟรงค์มาเพื่อจะไปดูว่าจะไปค้นหาความจริงด้วย
ใช่ทุกคน
ว่า จะมีตัวอื่นอีกไหม มากกว่านี้สมิงแก่เอยหรือว่าเป็นพวกสมิงพระที่เรายังจับตัวไม่ได้ฤทธิ์เดชมันเยอะ ผมเลยคิดว่าห้าคนวันนี้จะไปดูแล้วจะไปเค้นความจริงกับมันให้ได้นะมิสเตอร์แฟรงค์ให้ได้นะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะไปเค้นเองทุกคน
โอเค โอเคทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามน้องๆอ่าน้องนันพาไปสูตรใช่ป่ะกับน้องอ่า
น้อง น้องวัดพาหลอน
น้องวัดพาหลอนแล้วก็มิสเตอร์แฟรงค์ทุกคนเราต้องช่วยเป็นกำลังใจเราห้าคนทีนะครับผมเพื่อทำคลิปต่อไปเรื่อยๆทุกคนไปทุกคนไปดูกันว่าจะเจอมันหรือเปล่าไปไปทุกคนตอนนี้ผมก็พาเพื่อนๆแล้วก็น้องๆไปกันทุกคนนะเริ่มเดินทาง
ครับ ไปครับ ไป
ซึ่งเราเริ่มทางตั้งแต่จุดนี้ไปเลยทุกคนนะมิสเตอร์แฟรงค์ระวังล้มนะที่มันลื่นนะเพื่อน
ก็ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ย
ได้เห็นสมิง ที่ใกล้ชิดนะมิสเตอร์แฟรงค์นะ
สมิงที่ใกล้ชิดแล้วก็อีกอย่างอ่ะสมิงตัวที่โดนที่หลังท้าสะกดจิตตอนเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ใช่
แต่ว่าสิ่งนี้ก็แข็งมากๆเลย
ทุกคนครับเราก็มีโอกาสนานๆทีจะมาร่วม collab ด้วยกันนะมิสเตอร์แฟรงค์นะ
ใช่ใช่พี่นานๆผมจะมา
เราไม่มีด้วยกันบ่อยๆทุกคนนะไอ้น้องอย่าลืมปิดแฟลชเดี๋ยวแบตหมดไว้ปิดแฟลชด้วยไปทุกคนก็ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาคิดว่า เอ้ยทำไมให้ฤาษีดูแลคนเดียว
อืม
ไม่เข้าไม่เข้ามาช่วยฤาษีบ้างล่ะ
ดูลมดูลม ลมพัด
มันพันแรงมากมิสเตอร์แฟรงค์
ลมพัดแรงเนี่ยสอถึงแสดงว่า
จะมีสิ่งไม่ดีเปล่าวะ
ไม่มีสิ่งไม่ดีแน่
จะบอกให้ตรงเนี้ยเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะถ้ามีน้ำอ่ะ ตอนนี้น้ำแห้ง แต่ถ้าว่ายิ่งความสวยงามเท่าไหร่มันยิ่งมีความอันตรายแฝงเข้าไปนะทุกคน ซึ่งพวกสมิงก็หากินง่ายขึ้นไงใช่ป่ะ
ๆใช่ แล้วก็เราพกมีดพกอะไรอุปกรณ์มาหลายอย่าง
ครบทุกคนก็มีอาคมที่ผมให้ท่านที่สี่ลงอาคมให้นะเล่มนี้เลยทุกคนที่มีพี่ FC ส่งมาให้ทุกคน
นี่นะจะเป็นกลุ่มนายพรานที่มาทำมาดักรอสมิงเนี่ย
เนี่ยไม่ได้แฟงดูดิ
มันมันไม่ใช่มีแค่กลุ่มเราที่มาดักรอจะบอ
อ๋อ
ตามล่า
กว่ามันมีกลุ่มนายพราน
นี่ใช่ไหมที่มาตามล่าสมิงกันนะ
ใช่พวกมันพวกนายพรานจะมาตั้งแคมป์แล้วก็แล้วก็จะบอกว่าเคยมีอ่าสมิงนะทำร้ายนายพราน
อ๋อสมิงทำอะไร
สาหัสนะทุกคน
ใช่สาหัสเลยอะ
สาหัสเลยคือร้อยควรบางคนตาบอดกลับอะ
ใช่
หนักกว่าหมีอีกนะเขาว่า
ใช่เราต้องระวังตัวมาก
ใช่ใช่สมิงอะที่บ้านที่บ้านก็มีคนหนึ่งลุงคนนั้นนะทุกวันเนี้ยต้องใช้ไม้เท้าเดินนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าโดนสมิงเนี่ย หลอกว่าลูกเมียเจ็บป่วย
อ๋อหลอกล่อเข้าไป
สุดท้ายให้ลุงเชื่อ
อ่า
ใช่
เฮ้ย
สุดท้ายก็เลยเจ็บเลย
อะไรวะ
พัดแบบบ่อยบ่อยเกิน
เฮ้ยไม่ลมแรงวะบิเตอร์แฟง
ลมแรงผิดปกติ
ลมแรงมากตอนนี้ฟ้าเปิดมากทุกคน
ระวังข้างหลังนะหนูหนูระวังข้างหลังเลยนะน้อง
ไม่ต้องกลัว
ช่วยกันดูเด้ออย่าอย่าเดินตัวเปล่าฟังเสียงกันด้วยเด้อ
ระวังข้างหลังด้วย
ยิ่งมากลางวันนี่ผมไม่กลัวเลยนะ
กลางวันเราสู้มันได้เพราะว่าถ้าถึงเจอพวกสมิงแก่สมิงพามาเหอะ มีอาคมนี้กูไม่กลัวตอนเนี้ยมา
ถ่ายพ่อกี่อะ
มันต้องเดินอีกไกลใช่ป่ะ
เออดูบ่
เนี่ยจะเห็นหลายจุดเลยใช่ปะพวกนายพรานมันมาตั้งรอเลยสมิงเพราะ
หลายจุดเลยพวกนายพันมาตั้งรอนะ
ซึ่งมันคิดว่า
ว่าที่เนี้ย สมิงมันมันไม่มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
สมิงเยอะใช่ไหม
มันก็จับยากเนี่ยมาตั้งรอเลยใช่ไหม
มันเป็นจุดที่มันเดินผ่านแล้วสมิงจะรู้ไง
เป็นทางให้มันลงมา
ในผ่านจะจับทางมันถูกว่าเดินทางไหนเงี้ยแต่ว่าโดยว่ามันมีอาคมใช่ไหมมันแปลงกายได้มันหลบได้เงี้ย ก็จับตัวมันยากตรงนั้นน้องนันกับน้องวัดดูข้างหลังด้วยนะพยายามดูข้างหลังมากๆเดี๋ยวมันเผลอโดนเล่นรับหลังเงี้ยระวังระวังนะ
แกอย่าประมาทนะน้องเขาว่าเราไม่รู้อะ
ใช่เขาจะเขามาทนน้องๆเนี่ยยังไม่รู้นะประสบการณ์ยังน้อยเป็นแบบว่า
จะบอกให้พี่จะแฟงท่านสี่อะแกบอกว่าแกว่าก็ไม่ค่อยจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่จะเอาไอ้
เอาอยู่
ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไอ้สมิงอะ
อืม
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคือไม่รับปากว่าช่วยได้หรือเปล่าแต่ว่าจะทำให้เต็มที่ที่แกบอกอะนะ
อืม
ดูดิเห็นไหมเนี่ยร่องเนี้ยตอนตอนที่มีน้ำอะมันเป็นทางหากินของมันเลยนะเนี่ย
อืม
ใช่
ทางน้ำเนี่ย
อืมถ้ามีถ้ามี
แล้วก็มันรู้ว่าจะมีพวกแบบว่ายังไงชาวบ้านมาหากินมันก็มาดักรอก็มีนะ
เขาต้องทำร้ายอะนะ
ใช่
ชาวบ้านหาปลาอยู่ๆหายไปเลย
ชาวบ้านหาปลาอยู่ๆหายตัวไป
ใช่
ไร้ร่องรอย
ใช่ไม่พบซากไม่พบอะไรเลยแต่ว่าหายไปเลย
ใช่แบบไม่มีร่องรอยเลยใช่ไหมพี่
ใช่ แบบว่าเหมือนแบบไม่มีใครรู้ว่าหายเพราะอะไรหรือว่ามีสาเหตุอะไร ก็ไม่ไม่มีการต่อสู้ไม่มีการอะไรเลย อยู่หายตัวไปอย่างเงี้ย
แสดงว่ามันน่าจะจับอะน่าจะเป็นที่หนึ่งลากไปแล้วด้วย
อ่ามีส่วน
เดี๋ยวนี้เราก็เดินมาค่อนข้างไกลเลยนะไกล
ผมบอกอีกไกลกว่าถึงอะ
ไกลมาก
ซึ่งส่วนมากที่เราไปหาที่เราตัดคลิปออกไปเพราะว่าย่นเวลาไง ถ้าเราถ่ายตลอดเวลาเปลืองทั้งแบตเปลืองทั้งอ่านะเขาว่าเปลืองพื้นที่เราใช้เยอะไงไปถึงอย่างเล็กหน้านู่นใช่ไหมอีกไกลฮะ
อืม เดินเดี๋ยวนะ ท่านฤาษีอยู่ปะ
ยังบอกไม่ถูกเราไม่สามารถรู้ได้
ดูเนี่ยชิ้นส่วนเสื้อผ้าเนี่ย
เพราะว่า
โหดูรอยข่วนเสื้อผ้าที่ขาดยับเยิน
เวลามันต่อสู้กับพวกชาวบ้านอะ
เนี่ยนะ
เนี่ย
เป็นสมาธิเรา
บางทีอาจจะเป็นแบบไอ้เจ้าของจะตายไปนะ แต่ว่าเสื้อมันไหลมาตามน้ำไง
นี่คือมีความหลอนในตัวทุกคนนะเหมือนจักรจั่นเริ่มร้องทุกคนนะ เป็นช่วงหน้าร้อนหรือเปล่าวะช่วงนี้
ระวังนะเว้ย
ช่วงหน้าร้อนไหมพี่
ใช่ปะ
พี่เล็กที่อยู่น้ำอันนี้มันเป็นหน้าผาเหรอ
เออ เป็นร่องหินใช่เป็นเหมือนน้ำตกยังอยู่ตรงกลางหุบเขาอะ
อ๋อ
กลางหินอะเซาะตามรอยเข้ามาตามร่องเข้ามา
โอเค พี่พี่จะกลับกันไหม
ฮะ
เดี๋ยวอันนี้ก่อน
เปลี่ยนแบตก่อนดีกว่าทุกคน
นั่งพักก่อน
เดี๋ยวแบตหมดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เป็นกิโลอะทุกคน
เรียกได้ดีกว่าไปเถอะ
นี่ไกลมากใช่ไหม
แบตหมดแน่
ไกลไกลจัดเลยดูดิ
ไป
ไปทุกคนตอนนี้เราก็พักกันเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเดินทางต่อนะแฟรงค์ไป
ไปต่อไปต่อ
ไปดิ มาพี่
ไปน้องนัน
เพื่อนผมก็ค่อนข้างจะเหนื่อยทุกคน เพราะว่าเดินทางมาไกลทุกคน
ดูดูดูส่องกลับไปดิทางที่เดินมามันไกลมากเลยนะ
โคตรไกลไกล
ไกลไหมทุกคน ดูดิ นู่น
ไปต่อดีกว่า
เป็นกิโล
ตอนนู้นคือสิ่งที่ต้องขึ้นไปอีกดูดิ
ไกลไหม
ไกลไหมดูดิ
ต้องข้ามไม้ไปเลยเพราะว่าตรงนั้นเป็นแอ่งลึกใช่ปะ
ไกลอยู่เลย
อ่ะอันนั้นเดินสะพานนะสะพานไม้ค่อยๆเดินนะ
ไปพี่ไป
ตัวต้องขึ้นที่คนนั้นมันจะแฝงไม้แม่งแก่วะไม้แห้งไม่ใช่ไม้แก่ไม้แห้ง
ไปเลยเล็กเล็กน้ำเลย
ไปค่อยๆไปนะ
ค่อยๆเดินนะ
อ๋อ
ระวังระวังพี่จะแฟงระวัง ต้องข้ามตรงนี้มันถึงจะขึ้นง่าย ถ้าถ้าข้ามหินแบบมันขึ้นลำบาก
อย่าโยกเยอะนะ
โอ้โหมันต้องข้ามคือถ้าตกก็หัวแตกเลยดิเนี่ย ใช่ไหม
มา
แตกดิ ไม่แตกหัวคอหักด้วยมันจะแฟงเล็กประคองมันจะแฟงก่อนเล็กมันจะแฟงขาสั่นแล้ว
ค่อยๆเดินมาฮะ
อันตราย
มันจะแฟงขาสั่นแล้วบอกดูได้มันจะแฟงขาสั่น
ไม่ได้ขาสั้นไม้สั้น
อ๋อ
ไม่กลัวเลยก็เดินต้นไม้สูงๆไม่ชอบคนคือถ้าตกไปก็คือหัวแตกอย่างเดียวอะ
น้องน้องโอ้ยน้องนันเดินคล่องมากอะทำไมต่างกับน้องน้องน้องแฟรงค์เลยอะ
ดูดิเวลา
ต้นไม้ข้างหน้าเลยดูจะเป็นต้นไม้
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
มันจะเป็น
ห้างเก่าของเขา
ห้างเก่าเมือง
อ๋ออันนี้ห้างเก่าเลย
เฮ้ยหรือว่าเหมือนจะเป็นน้องเสือมาสร้างเลยนะ
อืมตอนนี้ก็รอเพื่อนใหญ่เลย
ดูปะดูหินผาดิดูต้นไม้ดิดูเป็นธรรมชาตินะโคตรคืนนะโคตรหล่อนะแฟงบอกเลยนะเป็นที่หาย
โอเคนะ
ไม่รู้
รอกูด้วย
ไม่ได้อะถ้าเรามาเนี่ยอาจจะมีสบายเลย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
อะไร
โอ้ย
ไม่ใช่เป็นไรยาย
ดูมันนี่แฟง
เป็นไร
มึงดูงี้นี่
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
นี่นี่
อะไร
นี่นี่นี่
ตรงนี้ ช่องนี้
เจอแล้วเจอแล้วพี่
ใช่ไหม
อุ้ยเป็นไร
เจอกูตกใจกูสะดุ้งร่วงเลย
ใคร
นู่นไม่เจอสมิง
สมิงพี่
มันดังกอดเข้าอยู่มันมาได้ไงวะ ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของมันนี่
แฟงแฟงแฟง
ตรงนี้กูจับได้ไง
ไหน
แฟงกูมาดูกูมาดู
อ๋อ
ยังนึกว่ามันตกจากต้นไม้
ระวังระวังอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้แฟง
อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
โอ้
แฟงขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้บนหินเนี้ย
โอ้ยนี่ไงนี่ไง
ไหน
ได้ใช่ป่ะเนี่ย
เออเออ
นี่นี่นี่
โอ้เจ็บขาเลยทุกคน
นั่งสั่นด้วยแฟง
กูก็ว่ากูก็นึกว่ามึงตกมา
ไม่กูกูหันไปเจอกูตกใจกูเลยเหมือนกูสะดุ้งอะแล้วก็ตกไปข้างหลังอะตั้งตัวไม่ทันตั้งหลักไม่ทัน
เฮ้ยนี่ไง ทำไมมันนั่งสั่นแบบนี้วะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยกูกลัวไปฝากเจ้าหน้าที่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
นั่งสั่นดิ
เฮ้ยคอคอคอมันอยู่คอ
โอ้แฟงแฟงแฟง
คอมีเชือกอยู่
มันโดนมัดเชือกไว้ตรงคอมัน
เฮ้ย
โบมันเนี่ยรอยแผล
น่าจะเป็นเชือกของเรา
เฮ้ยเชือกอาคมเชือกอาคมพี่จะแฟงที่วางมันเชือกอาคมมัดไว้
ของมัน
เฮ้ยพี่พี่ผมเจอท่านฤาษีแล้วพี่นู่นนู่น
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เราไม่เจอไม่เหรอวะพี่แฟง
ไม่เจอ
ไม่เจอพี่ผม เดี๋ยวก่อนนะ เจอเหมือนกัน ท่านมาตอนไหนวะ
นั่นเนี่ย
คุณ
เราขึ้นมาเราก็ไม่เจอนะ
ขับผ่านก่อนดีวะ
ท่านฤาษีมาแล้วไหน ท่านสวัสดีครับท่านท่านฤาษีสวัสดีครับเฮ้ยท่านมันนั่งนานยังวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ท่านท่าน ท่านเอามามัดไว้นี่นะครับ
เฮ้ยแล้วอย่างนี้ท่านมันจะไม่หนีครับท่าน
แฟงระวังระวัง
อย่าไปเข้าใกล้พี่แฟรงค์เชือกมันมีช่องที่แบบสามารถยืดตัวออกมาได้ไง
เชือกมันยาว นั่งสั่นเลยอะ
เฮ้ยมันนั่งสั้นอยู่ว่ะพี่แฟรงค์ดูดิแขนเป็นรอยแผลพี่อะไรมันเป็นมัดเลยดิ
แสดงว่าน่าจะถูกมัดมาเป็นคืนแล้วล่ะ
ไม่ใช่แล้วมันพยายามหนีด้วย มันหนีไม่ได้เพราะว่าเชือกเนี่ยมันร้อน
คือ ลงอาคมไงตอนนี้มันไม่กล้าดิ้นเลยไม่ใช่เหรอพอดิ้นปุ๊บเชือกทำให้มันแสบร้อน
แสดงว่าท่านฤาษีน่าจะมาผูกไว้
ท่านฤาษีครับ แล้วอย่างนี้ ท่านมาไว้อย่างนี้มันไม่ไม่กลัวใครมาเห็นเหรอครับท่าน ก็คือท่านคิดว่าเฉพาะเราหรือเปล่าที่สามารถเห็นได้ ที่ท่านอาจจะทำให้เห็นอะ
น่าจะใช่มั้ง
เป็นอย่างนี้ป่ะ
น่าจะใช่อันนี้
แล้วตอนนี้มัน
คืนนี้เราเดินยังไม่ไปถึงจุดนั้นใช่ไหม
ยังอีกประมาณโอ้ย
ใช่ใช่ข้างบนอีกข้างบนอีกไกลเลย
ห้าหกร้อยเมตรอะกว่าถึงอะในป่ามันเดินช้านะ
ท่านเอามามัดข้างล่างนี่เลยเพราะว่าด้านบนอะบางทีอะอ่านายพรานอะไรเงี้ย ไปเจออะไปเจอถ้ำท่านท่านถ้ำท่านใช่ป่ะไม่เจอตัวท่านก็จริง แต่เจอตัวไอ้นี่ไง
อืม
มึงท่านก็เลยมาข้างล่างนี่เลย
อ๋อ
เพื่อจะมัดที่หลบหลบแบบไม่มีใครเห็นเลยคุณ
อ๋อ
มันไม่มีใครเห็นแน่นอนเพราะมัน
เจ็บมาก
ระวังนะน้องน้องระวัง
อยู่ในหุบเขา
ใช่บังหมดเลยดูดิเป็นป่าหมดเลยทุกคนนะดูดิเป็น
นะระวังนะมันเชือกมันยาว
หุบเขาทั้งหมดเลยอะโอ้โหท่านฤาษีโคตรเก่งอะมีวิชาอาคมที่เข้มแข็งมาก
ป่าหมดนะ
ท่านจะมัดไหมตลอดไหมครับ
มันท่านกำลังบอกว่าจัดการเป็นยังไงครับว่าเอาของออกจากตัวมันเหรอ
ใช่
ของอาคมอะ
ตอนนี้ตอนนี้มันมันมันเริ่มเริ่มดีขึ้นยังครับ เริ่มดีขึ้นนะ
อืมมันเริ่มนิ่งนะผม
จะบอกให้อย่างหนึ่งนะเราพยายามจะถามท่านฤาษีเยอะเพราะว่า
รู้สึกว่าเออใช่
มีพี่ FC หลายคนว่าเราถามเยอะเกินไปทำให้ท่านไม่ไม่เป็นส่วนตัวหรือว่ามันแบบล้ำเขตเส้นมากเกินไปอะประมาณนั้นอะคือเราพยายามจะไม่ถามท่านเยอะนะอะอะไรที่ท่านบอกคือต้องฟังท่านนะทุกคน
ดูมันสั้นๆนะสั้นๆคือมันเจ็บอะ
เนี่ยน้องน้องวัดกลัวไหม
กลัวครับ
กลัวเหรอระวังนะระวังนะ
ระวังมันตื่นแล้วทั้งสี่บอกแข็ง
ฮะ มามามาถอยถอย
มันอยู่กับกันแบบว่าท่านกำลังอะไรเหรอ
ท่านฤาษีบอกเหมือนมันจะตื่น
แต่มันสั่นมากทุกคน
ที่มันสั่นเนี่ย
มันสั่นมากสั่นเพราะฤทธิ์เดชของเชือกอาคมเปล่า
น่าจะใช่อะ
คือเหมือนตรงลงโทษหรือเปล่าเพราะว่ามันจะหนีหรือเปล่า
โดนท่านฤาษีเอามาไว้ตรงหน้าผาเลยอะ มาเมื่อกี้เราไม่เจอเลยนะใช่
ใช่เนี่ย แรกกูไม่เจอนะแล้วกูมาแพนกล้องกลับมา กูเลยตกจากไม้เพราะว่ากูตกใจ
อืม
ย่าเล็กจะไปทำมันอย่าไปทำมัน ข้อสมัยอะข้อเกทับอะสมัยเฮ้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 ย
อืม
มันหันมอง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 มันจะแฝงระวังฝั่งไหนไก่เด้อมึงโดนไม่รู้นะ
แต่พูดถึงนะท่านท่านมาตอนนี้มันดีมากเลยนะที่แบบเย็นนะอยู่ใต้ผาสูงมากเลย
คือกูว่าท่านก็ยังมีความเป็นห่วงที่แบบไม่อยากให้มันต้องทรมานเกินไปไง
อืมไม่อยากให้มันเจ็บ
แต่ว่าก็ไม่ได้ใจอ่อนเกินไป ไม่อยากจะให้มันแบบว่าปล่อยอิสระไม่ได้ไงเนี่ยทุกคนสังเกตที่คอนะจะมีเชือกคล้องคอเห็นไหม
ในคอมีเชือก
มุมมุมไม่เห็นชัดมาก จะมีเชือกคล้องคอของมันนะทุกคน
อืม
แล้วอย่าไปอย่าไปอันนั้นกันนะกระตุกกันนะแต่มันหลุดนะ
นี่ยาวมากเลยนะ
เดี๋ยวมันหลุดขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ
เชือกผูกกับต้นไม้เหรอกับหรือว่ารากไม้ตรงนั้น
ปกติที่นี่เท่าวันเลยนี่
ผมก็ต้นไม้พี่
อ๋อซึ่งมันก็ไม่กล้าแกะนะเพราะว่าเชือกมีอาคม
เท่าวันศักดิ์สิทธิ์ เพราะวันเท่าวันเหนียวมาก
ศักดิ์สิทธิ์นี่เองอืมนี่ใช่ไหมสมิงตัวเนี้ยที่มันดุร้ายอ่ะ
ไหนยังหมดเลยดิ
ระวังนะระวังนะ
ดูนักดูหนาไหมเหรอฮะ
อย่าไปทำร้ายมันแค่นี้มันก็เจ็บพอละ แค่มันโดนเชือกอาคมก็ดีได้แล้ว
มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนเยอะไง
ใช่ไง คือไม่ใช่แค่มันนะพวกกูแม่งเดือดร้อนจริง แบบต้องตามหาอย่างเงี้ย
อืม
ต้องตามหาคนหายอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วก็สัตว์หายอย่างเงี้ย
ท่านฤาษีอ้าว เชี่ยเนี่ย
เฮ้ย ทุกคนท่านไปไหนวะ
หายไปแล้ว
ฮะ
หาย
เอ้า
เอ้า
ไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเจ็บวะไม่ใช่แฟงเจอปะ
ไม่เจอพี่ เอาเมื่อกี้ท่านฤาษีนั่งบนหินนี่
เออบนนี้
ใช่หายไปแล้ว
ไม่ไหนวะทุกคนแล้วแก
ระวังระวังนะระวังนะระวังนะ
มันแกบอกว่าแค่เรารู้ว่าแกอยู่นี่แต่ว่าแกแบบไม่อยากอยู่ให้อยู่นานหรือเปล่า
ท่านฤาษีไม่ใช่หรือว่าเขาจะพังตัววะ
ไม่แน่ว่าเพราะเราคือเอาตรงนะเขาอาจจะทำสมาธิอยู่แล้วที่เรามา แล้วก็เห็นเราตกใจพวกก็เลยแสดงตัวออกมาหรือเปล่า
อืม
คือเอาตรงนั้นเราอะมันก็กลัวกลัวเหมือนกันกลัวแบบมารบกวนท่านเยอะเกินไปนะไม่ใช่แฟงอะ
ใช่ มันรบกวนท่านแล้วก็ท่านก็เลยแบบให้เห็นแค่นี้หรือเปล่า
คือไวมากทุกคนคือแบบ
อืม
โอ้โห
เราแค่แบบหันคุย
ไม่เคยเจอนะทุกคนนะ
หันมา หันมาท่านไม่อยู่แล้วทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยระวัง
เฮ้ยระวัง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 
ระวังระวัง
ระวังระวังระวังไม่ใช่แฟงระวัง
ระวังระวัง
โอ้โหโอ้ย
ไม่ใช่แฟงระวัง
ไม่กลัวหรอกสมิงเนี่ย
ใช่ไม่กลัวแต่ว่า อยู่ใกล้ชิดกันไปไม่ค่อยดีไง
ต่อสู้กับสมิงก็ต่อสู้มาแล้ว
ไม่ใช่แฟงเอามีดอาคมเปล่า
ถ้าไม่ใช่กลางคืนนะไม่ต้องกลัวมัน
ป้องกันตัวไว้
มันไม่มีวิชาอาคมเยอะหรอก
ใช่
นี่มันไม่เยอะนะ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย
มันได้แค่คู่ไงตอนเนี้ย
เอาไม่อยู่นะกลางคืน
ถ้ากลางคืนอะเอามันไม่อยู่ มันมีวิชาอาคม แล้วก็ไอ้พวกนี้มันเก่ง
เฮ้ย
เฮ้ยน้องไประวัง
ระวังระวัง รักษาระยะห่างรักษาระยะห่าง
มันขึ้นมาไม่ได้ มันเจ็บถึงแม้เชือกอาคมผูกคอมันอยู่อะ
ไม่อย่างคือทั้งสี่คงแบบ เอามันอยู่จริงๆนะ
เอาอยู่ดิ
แค่มันโดนเชือกอาคมมันก็เข้ามาทำร้ายเราไม่ได้
แสดงว่าท่านฤาษีแกก็น่าจะนั่ง
อยู่ไม่ไกลมากหรอกแค่
อยู่ตรงนี้ใหญ่
แค่ไม่ให้เราเห็นในสายตานะ
แต่เขาพรางตัวแค่นั้นแหละ
ใช่
ทางตัว
อืมเขาน่าจะนั่งอยู่บนนี้แหละ แต่เขาพรางตัว
ระวังระวังระวังนะที่นี่เสียงไก่ป่าบ่อยมากเลยบางทีอะอยู่ๆก็เสียงดังนะมันแบบ หนีสักอย่างไกลไปเนี่ย อยู่ก็เสียงดังแบบร้องตลอดอยู่ๆก็เงียบไปเลย
อืม
มันโดนไล่สักอย่างอะ
ระวังนะทุกคน
โอ้ยเดียเราได้เห็นแล้วยังไงต่อเราจริงๆอยากจะถามท่านต่อแต่ว่าเกรงใจท่านไงไม่กล้าถามเยอะ
ท่านหายไปแล้วพี่
เออน่า
หาท่านก็หาไม่เจออีก
ใช่ไงจริงๆจะถามท่านแต่ว่าถามไม่ทันเพราะท่านไปแล้ว
ยังยังไงสมิงตัวนี้มันก็ออกทำร้ายคนไม่ได้แล้วพี่
ใช่เพราะว่าเครื่องอาคมแบบจับตัวมันอยู่แน่นเลยอะ
ใช่
แสดงว่าท่านฤาษีก็น่าจะนั่งอยู่ตรงนั้นแหละทุกคนที่ผมชี้นะเห็นปะ
ใช่ อาจจะไม่เห็นไงเพราะว่าอาจจะพรางตัวหรือเปล่า
ท่านพี่น่าจะนั่งอยู่ที่ตรงนั้นครับ
แต่แต่กล้องไม่โฟกัสเนี่ยตรงนั้นอะเพราะว่าอาจจะพังตัวอยู่ก็ได้
ใช่ครับจุดมันมันจุดที่เหมาะมากครับเป็นพื้นที่แบบนั่งพอดีนะตรงนั้นอะทุกคนเจอไหมที่นิ้วผมชี้อะจุดที่เขานั่งเมื่อกี้นะ
ใช่ เอาไงดีอะท่านฤาษีแกน่าจะผูกไว้ตรงนี้แหละ
เราอะ ใช่เราทำอะไรไม่ได้เพราะว่าเราแค่จะมาดูเฉย
ใช่
จะมาเดตอัปเดตให้พี่ FC ทุกคนที่ติดตามอยู่อะได้ดูว่าไอ้มันเป็นยังไงบ้างที่เราจับตัวมันมา เพื่อให้ได้รู้ทุกคนก็เลยไม่อยากจะยังไงอะเราไม่อยากจะลงมือเองใช่ปะเราไม่มีผู้ชายอาคมแก่งกล้าขนาดไง
ทำไงดีพี่
ได้เวลากลับแล้วล่ะ
กลับดีกว่าไหมพี่
ใช่
เพราะเราต้องกลับอีกไกล
ได้รู้แล้วว่าตอนเนี้ยท่านกำลังจัดการมันอยู่
ตอน ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วพี่
แล้วผมมีโอกาสได้พาพวกมิสเตอร์แฟรงค์ทีมงานมิสเตอร์แฟรงค์น้องๆได้เข้ามาเจอเข้ามาดูนะ
พี่แฟรงค์เป็นไง รู้สึกว่าน่ากลัวที่คิดไหม
คือ คือไอ้สมิงตัวเนี้ยกลางวันเนี่ยดูแบบนิ่งๆแบบนี้นะแต่ถ้ากลางคืนเนี่ยระวังเถอะพระจันทร์เต็มดวงอ่ะฤทธิ์เดชมันเนี่ย
อ่า ใช่
เยอะมากสมิงทุกตัว
มันจะเปลี่ยนไปคนละตัวใช่ไหม
และเชื่อไหมถ้าไม่มีเชือกในคอมันเนี่ย มันสามารถแบบว่าพูดให้เสียงคนในครอบครัวเราได้
อ๋อแปลงเสียงแปลงกาย
แต่ทุกหมดเลยใช่ไหม
ใช่ มันแปลงเสียงแปลงกายให้ได้หมดเลยอ่ะ มันหลอกล่อเราทุกทางบางทีมันอาจจะแบบพูดให้เราใจอ่อนให้เราเนี่ยหลงเชื่อมันว่า
บางทีแม่งบางทีมีคำอาคมแบบพูดให้เราแบบว่าเตือนตามมันได้นะทุกคน
ใช่ ใช่
มีนะสะกดจิตเออเรียกว่าสะกดจิตอะเออ
มีมันสะกดจิตเพราะงั้นพวกเราไปไหนมาไหนต้องมีของดีติดตัวตลอด
ใช่ใช่จริงเลยอันเนี้ยโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปกับเพื่อนๆขอกลับก่อนดีกว่า แล้วก็กลับไปพักผ่อนกันนะแล้วก็
กลับไปพักผ่อนดีกว่า
ใช่พี่กลับดีกว่า
ค่อยมาหาโอกาสมาดูมันอีกที แล้วก็จะดูว่าอัปเดตทุกครั้งว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างในตัวมันไปทุกคน
ใช่ อืม ไป
ขอบคุณมากที่ชมคลิปมันจบแล้วก็ขอบคุณมากที่ติดตามเรามาตลอดทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราทั้ง 5 คนนะฮะช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยมิตรแฟรงค์แล้วก็น้องนันพาท้าพิสูจน์กับน้องวัดนะครับผมโอเคไว้มีโอกาสพบกันนะทุกคนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ไปทุกคน ก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน.